วันนี้ครับนี่ฮะเขาใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX ด้วยครับเป็นยังไงบ้างครับเย็น
เย็นมากสบายมากเลยนะครับ
เย็นมากสบายมากใช่ไหมครับ
ใช่ลมแรง
ลมแรงด้วยจริงๆแล้ว
ใช่
JPX ได้ลมไกลถึง6เมตรเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วพี่จะนอนหนาวกันหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับอั๋น JPX อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆครับ JPX พาเที่ยวครับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันเดี๋ยวติดตามผมกันมาเลยนะครับไป ก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับ เราไป กันวันนี้นะครับ JPX ก็คือวันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันนะครับเป็นเต็นท์ที่ JPX ต้องทำเองต้องประกอบเองนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้คุณผู้ชมทุกท่านดูนะครับว่า อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนี่ฮะวันนี้เรามีเต็นท์ของเราเองแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราเอาแอร์เคลื่อนที่ ทั้งขนาด 6,000 BTU แล้วก็ 9,000 BTU นะครับไปด้วยนี่ครับแล้วก็อีก2ตัวตัวนี้ครับ เป็นพัดลมขนาด 6 นิ้วกับ 10 นิ้วนะครับวันนี้ JPX พร้อมแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันลานกางเต็นท์จะเป็นที่ไหนครับเดี๋ยวเราติดตาม JPX พาเที่ยวกันไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับวันนี้เราถึงแล้วครับจุดกางเต็นท์แก่งลานรักครับสังเกตบริเวณโดยรอบของผมเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมกางเต็นท์ซึ่งต้องบอกเลยฮะว่าวันนี้แน่นจริงๆ prop เต็มที่จริงๆครับบริเวณด้านหลังของผมเนี่ยฮะก็จะมี รถโฟล์กนะครับเป็นรถโฟล์กนอนนะครับใช่ไหมครับทีมงานเขาบอกว่าอย่างนั้นโอเคโฟล์กตู้ต้องบอกว่าโฟล์กตู้นะฮะ ด้านขวาของผมเนี่ยฮะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่ทางกลุ่มของกลุ่มกางเต็นท์เนี่ยครับเขากางเต็นท์ไว้ในตำแหน่งต่างๆแล้วเดี๋ยวช่วงกิจกรรมยามค่ำคืนเนี่ยครับเขาก็จะมีการกิจกรรมนะครับมีปาร์ตี้กันด้วยนะครับด้านหน้าของผมที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ยครับคุณผู้ชมครับมีรถนอนเนี่ยครับอยู่ประมาณสัก2 4ประมาณสัก 5-6 คันนะครับเท่าที่ผมเห็นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าการกางเต็นท์ครั้งนี้ครับมันไม่ได้ลำบากอย่างที่คุณผู้ชมเคยมองกันเคยดูไว้นะครับเนี่ยฮะส่วนครัวเนี่ยครับเขาก็จะจัดกิจกรรมการมีครัวส่วนกลางนะครับมีรับประทานอาหารกันตอนกลางคืนได้นะครับมีดนตรีเปิดตลอดนะครับมีเพลงคอยขับกล่อมลูกค้าเวลาที่ลูกค้ากำลังนั่งทำกิจกรรมหรือว่าปาร์ตี้กันอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงตอนกลางคืนเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้กับคุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะครับลืมไปครับวันนี้ฮะ JPX เนี่ยได้รับเชิญมาพอดีของของผมเนี่ยอยู่ที่ท้ายรถยังไม่ได้ปักหลักยังไม่ได้ลงฐานก็เดี๋ยวจะอาจจะต้องไปกางเต็นท์ด้วยนะครับแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเราตามกันว่าจะมีความสุขยังไงนะครับภาพบรรยากาศตอนคืนจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปอีกทีหนึ่งเจอกันอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนนะครับ
คนที่ไม่มีน้ำใจ ไม่มีเยื่อใยให้คนเคยรักกัน ที่รักอย่างเธอ ต้องทิ้งให้อยู่คนเดียว เพื่อจะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วนะครับก็สังเกตบรรยากาศตอนนี้ก็อากาศไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็สังเกตบริเวณด้านหลังของผมครับก็จะเป็นรถนอนนะครับเป็นคาราวานรถนอนเลยนะครับก็มีอยู่หลายคันเลยครับบรรยากาศวันนี้นะครับต้องบอกว่า ผมเองเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าได้มีโอกาสในการร่วมกันกางเต็นท์กับทางททท.นะครับที่จัดในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเดินตามผมมานะครับ ส่วนที่ผมจะเดินไปเนี่ยครับก็จะเป็นโซนด้านขวามือเนี่ยครับเดี๋ยวทีมงานแพนไปให้ผมดูนะครับก็จะเป็นจุดบริเวณที่ทางลูกค้านะครับเข้ามากางเต็นท์เป็นหลักๆนะครับล้อมรอบด้วยรถนอนนะครับหลายๆหลังนะครับผมแล้วลานที่ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือกลุ่มลูกค้าที่เขามากางเต็นท์ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกเลยฮะว่า เยอะจริงๆนะครับเท่าที่ดูเนี่ยครับก็น่าจะเป็นร่วม100คนเลยนะครับแล้วในส่วนของโซนกลางเนี่ยครับเขาก็จะมีประกอบ กิจกรรมในการทำอาหารนะครับเตรียมไว้ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะทางขวามือของผมเนี่ยครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้านะครับที่เข้ามาเป็นลักษณะครอบครัวนะครับก็ปิ้งย่างกันนะครับบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็จอใหญ่นี่นะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็น่าจะมีฉายหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับก่อนเข้านอนนะฮะ